ความว่าวางใจเป็นกลางเป็นอย่างไร ก็ไม่เอนเอียงนะ ไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะทางสภาวะแล้วเนี่ย สภาวะมันก็จะมีสภาวะที่ด้านที่เป็นความเบาสบาย ความสุข ความสงบ เป็นสภาวะที่ลอยขึ้น กับมีด้านสภาวะที่เป็นความร้อน ความหนัก ความอัดแน่น ความหมุนวน ความทุกข์ต่างๆนะ เหมือนน้ำก็มีความเย็น ความชุ่มเย็น ไฟก็มีความร้อนแผดเผา ดินก็มีความหนักแน่น หนักหน่วง ลมก็มีความพลิ้วไหว อากาศก็มีความเบาอย่างเงี้ย ในทางสภาวะแล้วมันมีสภาวะทั้งด้านที่เบา แล้วก็ด้านที่หนักนั่นเองนะ ผู้ปฏิบัติที่วางใจเป็นกลางก็คือ ก็ไม่ไปเอนเอียงกับสภาวะทั้งด้านเบาและด้านหนัก เรียกว่ามันเกิดสภาวะที่เบาสบายสุขสงบก็รู้รับรู้อาการที่เกิดขึ้น มันเกิดสภาวะที่เป็นความร้อนความหนัก ด้านความทุกข์ก็ตาม ก็รับรู้อาการที่เกิดขึ้นนะ สังเกตฝึกใหม่ๆจิตเรายังไม่มีความตั้งมั่นเนี่ย มันจะกระเพื่อมไปตามอาการต่างๆที่เกิดขึ้น เวลาเจอความหนักความร้อนจิตก็รู้สึกบีบเค้นก็กระสับกระส่าย บางทีก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมา พอเจอสภาวะที่ดีเบาชุ่มเย็นก็ รู้สึกดีรู้สึกฟูขึ้นรู้สึกมีความสุขเกิดความพอใจขึ้นมา เรียกว่ามันยังกระเพื่อมไปตามอาการต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นเองนะ พอกระเพื่อมจิตมันก็เอนเอียงขาดความเป็นกลางนั่นเองนะ เราต้องฝึกขัดเกลากิเลสในใจ ฝึกเพาะบ่มกำลังสติขึ้นมาจนมันยั้งตัวขึ้นมาได้ เรียกว่าการละทั้งสุขละทั้งทุกข์นั่นเองนะจึงจะเป็นเรียกของทางของทางสายกลาง นะก็ต้องเพาะบ่มกำลังขึ้นมานะฝึกที่จะรับรู้ทุกอย่างตามความเป็นจริง นะมันมีความร้อนมันมีความหนักก็รู้รับรู้อาการที่เกิดขึ้น นะมันมีความเบาความสบายเกิดขึ้นก็รับรู้ความเบาที่เกิดขึ้น นะ เรียกว่าไม่ไปติดข้องกับสภาวะธรรมใด นะลดการดึงเข้าและการผลักออกนั่นเอง